สวัสดีครับผม Mr. Blue นะครับ วันนี้ผมก็จะมา Review Anime เรื่อง Shinigami Bocchan to Kuro Maid หรือชื่อภาษาไทยนั่นก็คือเมดสาวแสบร้ายกับคุณชายยมทูตนะครับ เป็นแนวโรแมนติกดราม่าแฟนตาซีนะครับคำเตือนมีการเปิดเผยเนื้อหาเล็กน้อยนะครับ เรื่องราวของคุณชายที่โดนสาปโดยแม่มด จนทำให้แม่แท้ๆมองเขาเป็นยมทูตและไล่เขา คุณชายต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว จนมาเจอกับอลิสเมดสาวที่ทำให้ชีวิตอันแสนเศร้าเปลี่ยนไป ทั้งสองพยายามหาวิธีถอนคำสาปเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตปกติพล็อตน่าสนใจนะครับ ผมชอบมาตั้งแต่ฉบับมังงะอยู่แล้วนะ พอประกาศทำ Anime เนี่ยผมดีใจมากและรอดูเลย โดยรวมฉบับ Anime ทำได้ดีและประทับใจ ทั้งหวานและตื่นเต้น อลิสทั้งที่รู้ว่าคุณชายโดนสาปยังทำท่าทีอ่อยหรือรุกอีก ซึ่งกระทันหันมากเลยนะ อลิสไม่กลัวอะไรเลย ถือว่าเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้เลย ในส่วนที่ดีที่สุดต้องยกให้ซีนดราม่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตของคุณชาย หรือความรู้สึกของอลิสบิวมาดีและผมอินจนน้ำตาไหลเลย ซึ่งฉบับมังงะทำไม่ได้นะ ถึงจะเรียบเรียงเนื้อหามาได้ดี มีตัดเนื้อหาบางส่วนจากมังงะไปบ้าง แต่ผมเข้าใจนะ ว่าบางตอนน่ะเป็นตอนที่ชิลๆระหว่างคุณชายกับเมดอลิสแต่ก็มีการดำเนินเรื่องบางช่วงที่ดูแล้วน่าเบื่อเหมือนกัน ซึ่งส่วนนี้เป็นตั้งแต่มังงะแล้ว ส่วนตอนจบนะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นตอนที่ทำให้ผมอยากกลับไปอ่านมังงะต่อจริง ๆ ประทับใจและดีมาก ความสัมพันธ์ของคุณชายและอลิสอะถึงอลิสจะมีท่าทีกังวลเรื่องความรักอยู่ก็ตาม และการพัฒนาตัวละครที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ฉากคุณชายพูดถึงอลิสในโต๊ะอาหารผมชอบนะ เป็นการบอกความรู้สึกที่อึดอัดมานานให้ผู้ใหญ่ได้รู้ ถึงแม้จะไม่ยอมรับเพราะเรื่องความต่างและชนชั้น แต่คุณชายก็ไม่ยอมแพ้ ถึงจบได้ดีนะครับ แต่ก็ต้องตามต่อไปว่าคุณชายจะถอนคำสาปได้หรือไม่ ถ้าถอนไม่ได้เนี่ยผู้สืบทอดจะไม่ใช่คุณชาย ฉะนั้นต้องหาวิธีถอนคำสาปเพื่อตำแหน่งผู้สืบทอดและคนที่รัก รอดูภาค 2 ว่าจะเป็นอย่างไร โดยรวมเป็นอีกเรื่องที่ดัดแปลงจากมังงะได้ดี มังงะโอเคอยู่แล้วนะครับ Anime ทำมาได้ดีขึ้นไปอีก ในการนำเสนอเรื่องราวความรักที่สัมผัสตัวไม่ได้ ทั้งโรแมนติก เศร้าไปในตัว บรรยากาศหนาวเย็นลงตัวมากครับ ในส่วนงานภาพนะครับ ผมยอมรับว่างานภาพเข้ากับเรื่องดีมาก แต่ไม่ใช่ว่าดีทั้งเรื่องนะ เพราะมีฉากตัวละครเผาอยู่บ้าง หน้าตาตัวละครบางฉากแข็งทื่อ การขยับร่างกายที่ดูแปลกๆ ด้วยที่งานไม่ใช่ 2D เนี่ยทำให้ความต่อเนื่องของตัวละครมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากเนี่ยอเล็กกับคาฟก็ดูน่ารักดีนะ แถมบรรยากาศในเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีอีกด้วยครับ ในส่วนตัวละครนะครับผมชอบการออกแบบตัวละครเรื่องนี้อยู่แล้วนะอลิสเมดสาวน่ารัก เป็นคนที่ทำให้คุณชายหลุดพ้นจากความมืดและคิดที่จะฆ่าตัวตายครับ คุณชายเนี่ยถ้าดูตั้งแต่ต้นจนจบเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีการพัฒนามาทีละนิด ถึงคำสาปจะทำให้ลำบาก แต่พอมีอลิสอยู่ด้วยทำให้คุณชายเริ่มมีความสุขขึ้นครับนะครับผมชอบนางนะ เพราะว่าน่ารักใส่ซื่อดี นางผมมาทีไรใจละลายเลยอ่ เซนนะครับนกสัตดาผู้บูชาอกโตนะเป็นคนทะลึ่งแต่ดูแลคาร์ฟอย่างดีเพราะส่วนใหญ่เธอทำอะไรไม่ค่อยเป็นไงแน่นอนแกรักคาร์ฟครับล็อบนะครับชายสูงวัยผู้รับใช้คุณชายมาตั้งแต่เด็กรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ไม่ทิ้งคุณชายให้โดดเดี่ยวถึงจะลำบากอยู่ก็ตามครับฟิโอล่านะครับน้องสาวคุณชายน่ารักนะชอบชายสูงวัยอย่างล็อบเป็นตัวละครที่ไม่เหมือนใครดีวอเตอร์นะครับน้องชายอีกคนที่บ้าบอคอหมูย่างนะเกลียดพี่ชายและที่สองเป็นอย่างมากพยายามทำให้ตัวเองเป็นผู้สืบทอดแทนพี่ชายตัวเองครับแม่คุณชายนะครับถึงจะเป็นคนไล่คุณชายเพราะคำสาปนะแต่ก็ไม่ได้ปลีกตัวออกห่างขนาดนั้นนะเหมือนใจลึกๆก็ยังรักลูกอยู่ส่วนตัวมองว่าอลิสเป็นตัวละครที่มีเรื่องราวและน่าค้นหามากที่สุดครับแม่อลิสก็เป็น maid เหมือนกันนะน่ารักมากบอกรักลูกได้นุ่มฟูจริงๆในส่วนเพลงประกอบนะครับผมชอบทั้งเพลงเปิดและเพลงปิดนะแต่ผมเทใจให้เพลงเปิดที่นักพากย์คุณชายกับอลิสมาร้องในเรื่องมากกว่ายิ่งเป็นตอนที่ร้องประสานเสียงกันผมชอบมากครับสรุปนะครับสำหรับผมประทับใจมากดูแล้วทั้งสุขและเศร้าไปในตัวถึงจะไม่ได้สมบูรณ์เต็มร้อยแต่เป็นอีกเรื่องที่ดัดแปลงมาจากมังงะได้ดีมากครับดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปและเว็บไซต์ AIS Play นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Review Anime ในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากนิยายเว็บเด็กดีด้วยนะช่วงนี้มีนิยายเรื่องสั้นลงให้อ่านนะครับสวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？